สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือแอปพลิเคชันและอุปกรณ์เสริมครับวันนี้เท็ดดี้มีอุปกรณ์ตัวหนึ่งฮะเอามารีวิวให้คุณผู้ชมได้ชมครับว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้มันมีของแบบนี้เกิดขึ้นด้วยนะของตัวนี้ฮะก็คือสายชาร์จบวกสาย Data ที่ผมเอามารีวิวตรงนี้ครับเป็นสายสำหรับ iPhone แต่จริงๆแล้วมีสายสำหรับ Android ด้วยครับมีทั้งแบบ Micro ยู เอส บี แล้วก็แบบ Type C ฮะแต่วันนี้เราเอาของในส่วนของ iPhone มารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูคร่าวๆครับว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันนอกจากเป็นสายชาร์จแล้วเนี่ยมันก็ยังสามารถเป็นสาย Data ให้กับเราด้วยด้วยราคาไม่กี่บาทแล้วใช้งานได้ง่ายมากๆครับ อุปกรณ์ที่เราจะทำการรีวิวกันครั้งนี้ครับคุณผู้ชมฮะยี่ห้อว่า iWon นะฮะถ้าผมอ่านออกเสียงไม่ผิดเนาะน่าจะ iWon อะไรประมาณนี้แหละครับเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้ครับสามารถที่จะใช้ชาร์จโทรศัพท์มือถือได้ด้วยกำลังไฟสูงสุดอยู่ที่ สาม แอมป์กันเลยทีเดียวครับผมตัวนี้ฮะนอกเหนือจากที่จะเป็นสายชาร์จครับยังเป็นสาย Data ไปด้วยในตัวเพราะฉะนั้นในการใช้งานเนี่ยเรียกว่าสบายมากๆเลยครับตัวนี้ซื้อมาจาก ดี ไอ วาย ฮะจริงๆเท็ดดี้ฝากลิงก์ไว้ในช่องคำบรรยายแล้วคุณผู้ชมไปกดสั่งซื้อได้เนาะเจ้าตรงนี้แพ็กเกจมาค่อนข้างจะดีเลยฮะ packing ของเขาครับผม packing แพ็กเกจเออนะโอเคค่อนข้างดีทีเดียวครับดูดีมีราคากันครับอาทีนี้เราลองมาแกะแล้วเปิดดูเจ้าตัวนี้กันครับนี่ฮะมาความพิเศษของเจ้าตัวนี้เขาไม่ได้มีแค่นั้นนะคุณผู้ชมนะเขาไม่ได้เป็นแค่สายชาร์จหรือว่าสาย Data นะความพิเศษของเขาจริงๆเนี่ยไอ้เจ้าคลิปตัวนี้ครับมันไม่ใช่แค่ห่วงเฉยๆธรรมดากลมๆนะมันสามารถที่จะเปิดได้นะเปิดแบบนี้เนี่ยทำให้เราสามารถที่ไปคล้องกับอะไรไว้ก็ได้ครับผมคล้องเป็นกลมๆหรือว่าจะใส่กุญแจดอกอื่นทำเป็นพวงกุญแจเพิ่มเติมไปอีกก็ได้อ่ะเดี๋ยวเราซูมดูชัดๆครับคุณผู้ชมฮะว่าความสวยงามของเจ้าตัวเนี้ยเขาโอเคกันเลยไหมเนี่ยกับติดยี่ห้อ iWon ไว้แบบนี้ฮะถือว่าค่อนข้างดีทีเดียวครับเวลาที่เราจะใช้งานตัวนี้เนาะ เราก็แค่ดึงเขาออกมาครับดึงเขาออกมาไอ้เจ้าที่อยู่ในตัวนี้ฮะตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวเก็บครับตัวหัวเนี่ยจะเป็นทำด้วยยางฮะยางซิลิโคนนุ่มๆเลยที่เราก็ไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยหัวชาร์จของเราจะเสียหายหรือเปล่าฮะใช้เจ้าตัวนี้ได้ฮะคุณผู้ชมเห็นไหมครับเป็นซิลิโคนนุ่มๆส่วนตรงนี้ฮะก็เป็นสายชาร์จและสาย Data ที่มีความยาวอยู่ประมาณเท่าไหร่นะเดี๋ยวหยิบไม้บรรทัดมาวัดให้ดูเลยอ่ะความยาวของเจ้าตัวนี้ครับผมอยู่ที่ นับจากหัวถึงหางเนี่ยก็ประมาณ สิบเอ็ดเซนติเมตรครับคุณผู้ชมฮะสิบเอ็ดเซนติเมตรฮะความยาวของเขาแค่นี้ถามว่าเพียงพอต่อการใช้งานไหมก็เพียงพอต่อการใช้งานที่เหมาะสำหรับการชาร์จครับที่วางกับพื้นหรือที่ไม่อยู่ในที่ที่สูงนักครับอ่ะทีนี้เรามาลองดูว่าการใช้งานมันจะสะดวกสบายมากน้อยแค่ไหนครับตัวชาร์จแบบนี้ก็สามารถใช้กับ iPhone ได้ทุกตัวฮะไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่ครับก็เสียบชาร์จเป็นสาย Data ไปได้ในตัวฮะชาร์จปุ๊บเจ้าตัวปลายสายเนี่ยฮะเราก็สามารถที่ใช้เป็นในส่วนของ Data หรือเสียบกับหัวชาร์จได้ทุกชนิดที่ มีใช้ในส่วนของ ยู เอส บี ทั่วๆไปครับนี่ฮะก็เป็นอะไรที่สะดวกง่ายดายครับหลังจากเราใช้งานเสร็จแล้วฮะตัวนี้ครับเราก็เอามาเก็บเข้ากับสายตรงที่เป็นหัวของเขาแบบปกติแบบนี้เลยฮะเสียบเข้าไปแค่นี้ครับเราก็จะมีพวงกุญแจอันหนึ่งที่อาจจะใส่ทิ้งไว้ในรถหรือใส่ทิ้งไว้ในกระเป๋าหรือทำเป็นพวงกุญแจห้อยติดกับอุปกรณ์ของเราไปเลยก็ได้ครับจะเป็นกุญแจรถกุญแจบ้านก็พร้อมสะดวกในการใช้งานข้อดีฮะก็คือว่ามันสะดวกฮะมันเล็กมันสั้นและมันนุ่มครับข้อเสียก็คือบางทีรู้สึกว่ามันสั้นไปนิดนึงแต่เหมาะมากสำหรับการใช้ชาร์จกับ power bank หรือว่าการใช้ชาร์จกับคอมพิวเตอร์เป็นอย่างยิ่งเลยครับ ชอบใจก็ลองสั่งซื้อในลิงก์ที่เท็ดดี้ฝากไว้ช่องใต้คำบรรยายใต้คลิปวิดีโอนี้ครับหรือจะลองหาดูตามร้านขายโทรอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือทั่วๆไปก็ทำได้เลยอย่าลืมกด subscribe ติดตาม Zad Channel ครับพบกับสาระดีๆจากเราได้เป็นประจำทุกวันสองทุ่มสำหรับวันนี้สวัสดีครับ